สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็วันนี้เราจะพูดถึงบริษัทพฤกษานะครับที่ อดีตเคยเป็น เรียกว่าอันดับหนึ่งนะฮะแซงแลนด์เฮาส์ไปได้สักพักหนึ่งนะตอนหลังนี่น่าจะ เสียตำแหน่งแชมป์ให้กับ ยอดขายนะในแง่ของยอดขายก็จะมีแสนสิริกับตัว AP นะฮะ แซงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพฤกษาตอนนี้ เขาออกมาเป็นข่าววันนี้นะครับ ลงในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะเขาว่ายังไงนะฮะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่า พฤกษาโอดนะฮะโอดนะฮะโอดคือโอดครวญนะตลาดล่างคือ รู้อยู่แล้วแหละผมไม่ต้องอธิบายไม่จะอธิบายทำไมนะตลาดล่างยอดปฏิเสธสินเชื่อพุ่งนะครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าพฤกษาเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเขาเน้นธุรกิจอสังหาที่ ขายให้กับ พี่น้องที่ รายได้ไม่ค่อยสูงมากนักนะครับถ้าเป็นทาวน์เฮาส์สมัยก่อนเลยนะพฤกษาก็ เอาเป็นว่าไม่ต่ำล้านหมดเลยนะทาวน์เฮาส์พฤกษานี่ต่ำกว่าล้านทั้งนั้นเลยนะครับ 8-9 แสนนะครับหรือไม่ก็ ล้านนิดๆนะคอนโดก็ ล้านบวกลบนะฮะพฤกษาจะประมาณนั้นนะคือเขา จับกลุ่มลูกค้าตลาดล่างนะตอนนี้ก็โอดครวญนะฮะว่า ตลาดล่างกู้ไม่ผ่านนะกู้ไม่ผ่านจริงๆตลาดล่างกู้ไม่ผ่านมาเยอะแล้วนะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่มีปัญหาคล้ายๆพฤกษาก็น่าจะเป็น LPN นะครับ LPN นี่ก็ บ่นแบบหงุดหงิดมา นานแล้วนะเพราะว่า LPN เนี่ยมี บิ๊กโปรเจกต์ของเขาอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่รังสิตเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็น พฤกษาทาวน์ไม่ใช่พฤกษาทาวน์ LPN Town อะไรสักอย่างนะแต่ว่า เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแต่ตอนนี้ผมแน่ใจมากไม่แน่ใจว่าเขาจะเบรก บางเฟสนะไม่ได้ขึ้นครบนะก็คือมีปัญหาเหมือนกันก็คือว่า กลุ่มลูกค้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะกู้เงินไม่ผ่านค่อนข้างเยอะ นะเดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระในข่าวกันดีกว่านะครับพฤกษานะครับเผยผลกระทบโควิดนะฮะระลอก3เนี่ยนะครับ segment บ้านทาวน์เฮาส์คอนโดเนี่ยต่ำกว่า2ล้านเนี่ยนะครับ ยอดปฏิเสธสินเชื่อพุ่งนะส่วนตลาดบนเนี่ยหยุดซื้อ <laughs> นะตลาดบนก็ไม่ซื้อตลาดล่างก็ กู้ไม่ผ่านนะ คาดว่าอสังหาปีนี้โต 5% ต่ำกว่าเดิมนะครับ ลุ้นตลาดขยับไปถึง 10% ลั่นพร้อมเดินหน้าฝ่าวิกฤตเปิดตัวโครงการใหม่ตามแผนดันยอดเข้าเป้านะครับ ผู้บริหารชื่อคุณปิยะประยงนะฮะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารพฤกษาเนี่ยเขาบอกว่า หลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิดระลอก3เนี่ยนะฮะกระทบแนวโน้ม GDP ปรับลดลงเหลือ 2% คาดว่าภาพรวมอสังหาปีนี้จะโตแค่ 5% นะครับจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณ 50% จากปีที่ผ่านมาตลาดติดลบ 30% นะครับซึ่งเป็นจุดต่ำสุดแล้ว ซึ่งสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายรวดเร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับการกระจายวัคซีนที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะ ทั้งนี้นะครับ segment ที่เป็นปัญหาหลักก็คือ ตลาดระดับล่างนะครับราคาต่ำกว่า2ล้านซึ่งลูกค้าเนี่ยนะครับมีรายได้เฉลี่ย 10,000 บาทต่อเดือน 10,000 บาทต่อเดือนกู้2ล้านไม่น่าจะได้มั้ง นะก็คือ บ้านคอนโดเนี่ยนะฮะหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับกลุ่มราคาต่ำกว่า2ล้านเนี่ย นะจะถูกปฏิเสธสินเชื่อสูงนะครับ LPN เคยบอกว่า reject rate เนี่ยน่าจะเกิน 50% นะครับ บางที่ผมเคยได้ยินมาว่า reject rate อยู่ประมาณ 80% นะสูงมากนะครับ ขณะที่นะครับ segment บนนะครับก็พบว่า คนรวยเนี่ยหยุดซื้อ ขณะที่ segment ที่ยังไปได้ดีที่สุดก็คือกลุ่มที่มี รายได้ประมาณ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนนะครับสะท้อนให้เห็นจากตลาดบ้านเดี่ยวนะฮะในกลุ่มราคา นะครับระดับประมาณเท่าไหร่ล่ะประมาณน่าจะประมาณ3ล้านบวกลบนะฮะก็เป็นรายได้ เดี๋ยวนะรายได้นะฮะ 50,000 ถึง 100,000 เนี่ยเติบโตมากที่สุดนะครับ 50% นะครับคือ สรุปนี้นะกลุ่มที่มีรายได้เนี่ยนะฮะที่ยังพอไปได้ก็คือรายได้ประมาณ 30,000 ถึง 100,000 แล้วก็รายได้ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 มันจะมาบอกทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมอ่านแล้วผมงงเองเอาเป็นว่าสรุปก็คือรายได้ปานกลางนะครับอันนี้กลุ่มเนี้ยนะครับรายได้ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 เนี่ย เป็นกลุ่มที่นะครับยังพอไปได้นะบ้านก็ราคาประมาณสัก 3-5 ล้านเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆนะครับบอกว่าเติบโตค่อนข้างมากเลยนะเติบโตประมาณ 50% นะครับแต่พบว่านะครับลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อช้าลง นะจากเดิมเนี่ยนะครับการเข้าเยี่ยมชมโครงการเนี่ยนะครับ4รายเนี่ยจะต้องซื้อ1รายนะคือ 25% ไม่มีพลาดแน่นอน นะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือเข้ามา5ซื้อ1หรือบางรายหรือบางช่วงเวลาเข้ามา6ซื้อ1นะครับ ก็อันนี้คือเขาบอกว่าตัดสินใจช้าลง นะผมอธิบายนี้นิดนึงแล้วกัน ไอ้สูตรที่บอกว่ามา4ซื้อ1เนี่ยเป็นสูตรจริงไหมจริงนะผมเองก็เป็นโบรกเกอร์แต่ผมไม่ได้ไปขายคอนโดมือหนึ่งบ้านมือหนึ่งหรอกแต่ว่าเคยทำบ้านมือสองนะ แต่ละหลังเนี่ย4รายมาดู4รายเนี่ยจะต้องจบ1รายแน่นอนเป็นตัวเลขมหัศจรรย์จริงๆนะครับอยู่ประมาณนั้นแต่ว่า เคยมีแบบว่าเข้ามาหลังแรกหลังมีบ้านอยู่ มาฝากขายหลังนึงเข้ามาดูครั้งแรกแล้วซื้อเลยมีไหมก็มีอยู่บ่อยนะแต่โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณ4รายเนี่ยจะต้องจบ1รายนะถ้าเกิน4ราย5ราย6รายแล้วยังปิดการขายไม่ได้นี่ ต้องบอกเจ้าของบ้านแล้วมีปัญหานะไปไหว้เจ้าทงเจ้าที่ที่บ้านซาว่าขอขายบ้านหลังนี้ให้ได้นะแต่โดยสูตรเฉลี่ยเนี่ยประมาณ4รายนะถ้ามาดูนะปิดได้1นะตามที่ปรึกษาเขาบอกเลยแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า มา5รายก็แล้วก็ยังปิดไม่ได้อาจจะมา6รายถึงจะปิดได้1รายนะครับอันนี้คือทุกอย่างตัดสินใจช้าลงนะแต่ว่ายังสนใจที่จะซื้ออยู่แต่ว่า คิดมากขึ้นคิดนานขึ้นนะครับ ส่วนตลาดบนเนี่ยก็คือหยุดซื้อเลยนะบ้านราคา10ล้านอัพนะก็คือคนมีตังค์แต่ว่ากลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกู้กันอยู่แล้วนะถ้าเกิดเขาซื้อส่วนใหญ่เขาจะซื้อสดเกิน 50% ซื้อสดนะสำหรับคนที่ซื้อบ้านกันหลัก10ล้าน นะเกิน 50% จะซื้อสดแต่ว่ากลุ่มนี้ศึกษาบอกว่า หยุดซื้อนะครับไม่ทำอะไรเลยนะอยู่นิ่งๆนะ ก็พฤกษาบอกว่าอย่างนี้นะฮะสถานการณ์โควิดปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยความรุนแรงแตกต่างกัน ปีที่แล้วไตรมาส 2 เป็นจุดต่ำสุด ส่วนโควิดรอบ 3 เข้ามากระทบไตรมาส 2 คาดว่า คาดเติบโต 2% ซึ่งไตรมาสแรกนี้นะครับเติบโตได้ถึง 32% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนอ่านแล้วงงไหม <laughs> ผมอ่านแล้วผมงงนะผมอ่านอีกทีแล้วกันสถานการณ์โควิดปีนี้กับปีที่แล้วความรุนแรงแตกต่างกัน ปีที่แล้วไตรมาส 2 เป็นจุดต่ำสุด ไตรมาส 2 คือเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ของปีที่แล้วของปี 63 เนี่ยเป็นจุดต่ำสุด ส่วนโควิดรอบ 3 เนี่ยนะครับเข้ามากระทบไตรมาส 2 นะครับ คาดว่าเติบโต 2% อย่างไรก็ดีนะฮะในไตรมาส 2 นี้บริษัทจะเปิดตัวโครงการเพิ่ม 10 โครงการ จากเดิมที่วางไว้ 7 โครงการนะ คือลุยเพิ่มขึ้นนะเดิมวางไว้ 7 แต่จะเปิด 10 นะครับ วางแผนเดิมไว้ใน 7 โครงการมูลค่า 5,000 ถึง 7,000 ล้านบาท แบ่งเป็นคอนโด 2 โครงการบ้านเดี่ยว 2 โครงการทาวน์เฮาส์ 3-6 โครงการ สัดส่วน 80% เป็นแนวราบอีก 20% เป็นคอนโดนะครับ ระดับราคาตั้งแต่ 2-5 ล้านบาทนะครับส่วนกรณีที่ราคาเหล็กปรับตัวสูงขึ้นสำหรับโครงการคอนโดไม่ได้รับผลกระทบเพราะทำสัญญาจ้างกับผู้รับเหมาไว้แล้ว ขณะที่แนวราบอาจมีปัญหาบ้างซึ่งได้มีการปรับ ในแง่ของ valuation engineering ทำให้ไม่กระทบต้นทุนต่อมานะครับคุณปิยะบอกว่าอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพฤกษาเนี่ยเปลี่ยนโมเดลธุรกิจนะครับให้บริษัทเนี่ยเป็น thinking company นะครับ แทนที่จะดำเนินการทุกอย่างเองจะมีพันธมิตรร่วมเช่นงานก่อสร้างที่มีบริษัทผู้รับเหมารายใหญ่เข้ามาช่วยดูแลเพื่อควบคุมต้นทุนนะครับในอนาคตโรงงาน Precast จะเหลือแค่ที่นวนครเพื่อรักษากำลังการผลิตให้ได้ 70-80% นะครับ ส่วนการซื้อที่ดินปีนี้มีโอกาสที่จะได้ของถูกจึงประกาศซื้อที่ดินเพิ่มนะครับ โอเคผมแทรกนิดนึงพฤกษาเนี่ยแตกต่างจาก Land House นะ Land House เนี่ยทุกอย่างตัดออกหมด Land House เนี่ยจริงๆจะมีแค่เฉพาะตัวเหมือนกับว่าพนักงานที่อยู่ในห้องแอร์ Land House จะเป็นงั้นจริงๆนะเป็นพนักงานที่อยู่ในห้องแอร์นะแล้วก็เต็มที่ก็จะมีแค่โฟร์แมนของตัวเองที่ไปคุมงานผู้รับเหมาตัดออกตัดช่วงไปเลยนะครับ แต่ว่าเวลาสั่งซื้อของก็คงจะสั่งซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วให้ผู้รับเหมามา เหมาค่าแรงไปเดาว่ายังเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาจะตัดวงจรออกบริษัท Land House เป็นเหมือนแค่ บริษัท พูดไม่ถูกอ่ะอยู่ในห้องแอร์เข้าใจปะ ออกแบบแล้วก็ตัดให้ผู้รับเหมา ไปตัดแล้วก็ไปตรวจงานรับงานแล้วก็ทำ marketing ขายเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นแต่พฤกษาเนี่ยโมเดลธุรกิจไม่เหมือนแลนด์เฮาส์พฤกษาที่ทำเองทั้งหมด ก่อสร้างเองนะครับแถมมีโรงงานทำผนังสำเร็จนะฮะเสาคานสำเร็จนะ precast นะ คือเขาทุกอย่างเขาบอกว่าเขาจะทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยพฤกษาโมเดลธุรกิจเขาเป็นอย่างนั้นซึ่งแตกต่างกับ Land and House แต่ว่าตอนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยพฤกษาบอกว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็น thinking company ก็ จะอาจจะสรุปได้ว่า โมเดลแบบ Land House กับโมเดลแบบพฤกษา โมเดลไหนน่าจะถูกกว่ากันก็คือสรุปก็คือโมเดลแบบ Land House นะน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าพฤกษาเลยเปลี่ยน นะไม่ต้องทำแบบตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำคือคุณอนันต์ อัศวโภคินเคยบอกว่าเราเป็น developer เราไม่ใช่ผู้รับเหมา เราไม่ใช่บริษัทสร้างบ้าน เราเป็น developer เพราะเนี่ยผู้รับเหมาก็ไปจ้างผู้รับเหมามาเราไม่ใช่ผู้รับเหมานะคุณอนันต์บอกแบบนั้น นะครับโอเคผมว่ามันน่าจะเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะสำหรับ developer นะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมมีความรู้แค่นี้แหละไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เยอะเดี๋ยวจะผิดจะเสียฟอร์มนะฮะ <laughs> โอเคอ่านข่าวต่อนะ ส่วนผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ยครับมียอดขายอยู่ 6,940 ล้าน เติบโตเพิ่มขึ้น 14% เลยนะฮะเมื่อเทียบกับ ไตรมาสแรกของปีที่ผ่านมานะครับคือปี 63 นะครับ ทำรายได้ 6,888 ล้านนะครับสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 7% มีกำไรสุทธิ 606 ล้านบาท ยอดขายมาจากการขายทาวน์เฮาส์ 51% บ้านเดี่ยว 29% คอนโด 20% และมีโครงการที่เปิดตัวในไตรมาส แรกเนี่ย5โครงการนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์4โครงการบ้านเดี่ยว1โครงการนะครับ นะอันนี้ตัวเลขน่าสนใจนะสรุปคือประมาณ 80% เนี่ยมาจากแนวราบนะ คือบ้านเดี่ยว51เอ้ยบ้านเดี่ยว29ทาวน์เฮาส์51นะเป็นแนวราบประมาณ 80% เป็นคอนโดแค่ 20% นะในส่วนของพฤกษา นะก็ จากคลิปนี้นะฮะบทสรุป เราได้อะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็คือ 1 ตลาดล่างปฏิเสธสินเชื่อพุ่งนะฮะยอดปฏิเสธสินเชื่อพุ่งนะ แต่ว่าตลาดบนเนี่ยไม่ซื้อหยุด นะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กันตามนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ